ลวกจังหน่อย เอาสวัสดีครับพี่น้องครับนะครับมื้อนี้ว่าสิผัดปลาไหลครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดสูตรใหม่เนาะพี่น้องเนาะผมมาสิลวกน้ำข้าวออกก่อนเดี๋ยวเกลือใส่หน่อย นะครับลวกน้ำข้าวออกจังหน่อยจังค่อยไปผัดนะครับ นะครับพี่น้องใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับ อันนี้เขาสิลวกเอาน้ำข้าวออกซื้อได้อครับพี่น้องเด้อนะครับ ลวกซื้อ เดี๋ยวเขาจะไปผัดอีกนะครับ วันนี้เฮ็ดสูตรนี้ลองมานะครับผมอยากมันข้าวครับพี่น้องนะครับบรรยากาศอาจสีค่ำจังหน่อยมื้ออื่นสิเกี่ยวเขาเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับสิ เกี่ยวเขาพอดีนะครับ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยนัดกับทีมงานพอดีเพิ่นฝากไปบุญกฐินนะครับก็เลยบ่ได้นั่นดอกนี่ พอละมั้งเนาะ ปลาไหลจะไปผัดได้ป่ะเนี่ย ต้มออกจังหน่อย มาครับพี่น้องก็สิได้ที่แล้วนะครับนี่พอเอาขาวๆพอนะครับ เดี๋ยวผมตักออกได้ป่ะเนี่ยนะครับเสียไปผัดป่ะเนี่ย ลวกเอาน้ำเข้า เสียงกองเฮียกองเงา อืม โอ้จะเสียบบ่พี่น้องเลย คักเลยป่ะเนี่ยนะครับกินผู้เดียวเลยทีมงานเพิ่นเฝ้าป่ะเนี่ย เหลือบ่ อืมเหลือหาง ไปเตรียมเครื่องผัดกันเลยครับผมป่ะเนี่ย ไปจวดจวด ตามด้วยพริกแกงครับผมเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะครับ ผัดพริกแกงกันหน่อย เสียงหอมเลยนะครับ นี่ นี่ ลงไปเลย อือ เป็นไง ได้แซ่บบ่พี่น้อง อืม อืมเติมน้ำหน่อยพี่น้องเอ้ย อืม อืม มาครับพี่น้องครับเก็บใบกะเพรานะครับมื้อนี้ คำๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ค่ำมืดเปิดตาเลยมื้อนี้ ใส่ใบกะเพราแดงลองเบิ่ง นี่ครับอยู่ไฮ่อยู่นาเอาสิล่ะ อืมมาแล้ว สันขนดิกดิกดิกมาแล้ว เจ้าบิ๊ก เอาครับนี่เรียบร้อยครับนี่ กะเพราแดง ใส่เครื่องเลย อืมครับพี่น้องเลย มาครับพี่น้องครับปรุงครับพี่น้องครับไปเนี่ย ใส่ผงนัวลงไปนะครับ เดี๋ยวหน่อยเค็มหน่อยตามด้วยรสดีนิดนึงนะครับรสดีไม่ต้องใส่หลาย เหยาะน้ำปลาหน่อยนึงครับพี่น้องซ้ำนี่ก็เสียบแล้วบ้านเฮา อืม อืม ปลาผัดเอียน อืม อืม เดี๋ยว เสียบไปซิมก่อน เหลือใบกะเพราด้วยเนี่ยใส่ใบกะเพราด้วยครับพี่น้องครับสิกินแบบนี้เลยนะครับบ่ได้ก็ติบเขามานะครับใส่ลงไปเลยกะเพรา หอมเลยเนี่ย กินข้านี่เลย อือ อือ โอ้ยเขาเด้อพี่น้องเนาะ บ่ได้มีเขาตักมากินน้ำกันได้เด้อ อืมนี่ล่ะคนน่ะ เย็นไหมอือ มาผมเอากวนเลยเด้อเนี่ย อือ กินไปแบบนี้เลยพี่น้องเลย อืมฮอด อืม อืม โอ้ข้าวเหนียวอยู่ใส่เหรอฮะ มาเสียบก็เสียบแน่จ้ะ อืมป้ามาเถอะ อืมมาเถอะ อืม นี่ มาพี่น้องเอ้ย อืมนี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ที่เด็ดอลังการ อ่าพี่น้องเอ้ยนั่งดิล่ะ ใส่พริกไทยหน่อยๆเป็นไงแซ่บบ่ อืม ปลาแซ่บครับ อืม เอียนตัวใหญ่ด้วยพี่น้องเลย ต้องค่ายกลางเลยคักเลย อืมอืม อืม อืม แซ่บ มันหวานเลยพี่น้อง อืม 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 มันครับ แซ่บครับเดี๋ยวไปกินกันในบ้านดีกว่าเนาะมืด